สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่วงแบ่งปันสาระดีๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของเมล็ดทานตะวันนะคะ จากที่ไปเที่ยวทุ่งทานตะวันมานะคะ ก็เห็นนกนะคะ เยอะแยะเลย โฉบลงมาแกะกินเมล็ดแก่ของทานตะวันนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ประโยชน์ของเมล็ดทานตะวันว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ เมล็ดทานตะวันนะคะ หาซื้อได้ง่ายๆตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าแกะขบเคี้ยวกินดูทีวีหรือว่าเป็นกับแกล้มนะคะ ประโยชน์เยอะ วันนี้จะขอนำเสนอแค่ สิบ ข้อนะคะ เอ๊ะ แล้วสาวๆนะคะ อยากจะควบคุมน้ำหนัก ก็มีส่วนได้ด้วยนะคะ เมล็ดทานตะวันดีต่อกระดูก ลดคอเลสเตอรอล แล้วยังช่วยให้อารมณ์ดีซึ่งในสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ใครที่หงุดหงิด อารมณ์เสีย ก็หามาไว้ติดบ้านไว้เลยนะคะ ประโยชน์ของเมล็ดทานตะวันนะคะ หนึ่งเลยก็คือช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล เพราะว่าเป็นแหล่งของไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวและไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ซึ่งไขมันเหล่านี้ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ซึ่งก็เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดนะคะ เมล็ดทานตะวันยังอุดมไปด้วยเส้นใย ซึ่งช่วยในการขับถ่ายนี่แหละค่ะสาวๆนะคะ การขับถ่ายดี สุขภาพดี ความสวยก็เปล่งออกมานะคะ ผิวพรรณเราก็จะดีไปด้วย และช่วยลดคอเลสเตอรอลโดยรวมด้วยนะคะ และสองนะคะ ดีต่อสุขภาพกระดูกด้วยนะคะ กระดูกเป็นเนื้อเยื่อที่มีชีวิต ซึ่งต้องการสารอาหารเช่นส่วนอื่นๆของร่างกาย โดยเฉพาะแมกนีเซียม และธาตุฟอสฟอรัส และก็ทองแดง ซึ่งทำให้กระดูกมีความหนาแน่นเพื่อรองรับในการรับน้ำหนัก ซึ่งเมล็ดทานตะวันมีสารอาหารเหล่านี้อยู่นะคะ สามนะคะ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเส้นเลือด เมล็ดทานตะวันจะเต็มไปด้วยเส้นใย ซึ่งจะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลในเส้นเลือด ในขณะที่แมกนีเซียมช่วยปรับปรุงความไวของอินซูลิน การรวมตัวกันนี้นะคะ ส่งผลให้การควบคุมระดับน้ำตาลในเส้นเลือดดีขึ้น ซึ่งก็เกิดขึ้นได้กับคนที่รับประทานเมล็ดทานตะวันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เหมาะมากๆเลยนะคะ สำหรับเป็นของขบเคี้ยวของคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ข้อสี่นะคะ สร้างเสริมการล้างพิษเพื่อสุขภาพ ซิลิเนียมเป็นแร่ธาตุที่สำคัญในการกำจัดของเสียออกจากร่างกาย มันมีบทบาทในกระบวนการทางชีวภาพมากมาย ซึ่งเมล็ดทานตะวันช่วยรักษาสารต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่งที่สุดของร่างกาย ซึ่งช่วยให้ตับใช้ในการป้องกันตัวเองจากผลกระทบของการเผาผลาญของเสียนั่นเองค่ะ สำหรับข้อห้านะคะ ดีต่อสุขภาพผิวของเรานะคะ เพราะว่าเมล็ดทานตะวันเป็นแหล่งวิตามินอ ีที่ยอดเยี่ยม ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพผิวและการบำรุงรักษา วิตามินอ ีช่วยลดความเสียหายต่อเซลล์ผิวที่เกิดจากรังสี ยู วี ช่วยให้ผิวของคุณดูอ่อนเยาว์ และก็วิตามินอ ีจากเมล็ดทานตะวันเนี่ยนะคะ เป็นที่นิยมแพร่หลายในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางด้วยนะคะ ข้อหก ช่วยให้อารมณ์ดี เมล็ดทานตะวันมีผลต่ออารมณ์ คือ ช่วยในการปรับปรุงระดับของเซโรโทนิน ที่เป็นสารสื่อประสาท ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของอารมณ์ นอกจากนี้ยังช่วยในการลดระดับของฮอร์โมนความเครียด อีกทั้งยังอุดมไปด้วยกรดอะมิโนทริปโตเฟน ที่เป็นสารตั้งต้นของโดปามีน ที่ช่วยให้หลับสนิทอีกด้วยนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ เป็นแหล่งโปรตีน หากคุณเป็นคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ การทานเมล็ดทานตะวันเป็นอาหารเสริม จะได้โปรตีนมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่แนะนำต่อวันในปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม ข้อแปด ช่วยส่งเสริมการลดน้ำหนัก เมล็ดทานตะวันมีสารอาหารที่ช่วยลดน้ำหนักเช่น ไฟเบอร์และวิตามิน บี หากไฟเบอร์เพิ่มขึ้นจำนวนมากในกระเพาะอาหาร จะชะลอการดูดซึมน้ำตาลกลูโคส และทำให้คุณอิ่มนานขึ้น ในขณะที่วิตามิน บี ช่วยให้อาหารย่อยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เก้า สามารถช่วยในการป้องกันโรคมะเร็ง เพราะมีแร่ธาตุหายากจำนวนมากเช่นซิลิเนียม ซึ่งเป็นปัจจัยร่วมในปฏิกิริยาของเอนไซม์หลายชนิด และช่วยในการล้างพิษทำให้เซลล์มะเร็งที่จะเกิดขึ้นนั้นฝ่อได้ และข้อสิบนะคะ ลดความดันโลหิตสูง เมล็ดทานตะวันมีแร่ธาตุที่ช่วยควบคุมความดันโลหิตได้แก่แคลเซียม โพแทสเซียม และแมกนีเซียมนะคะ ซึ่งแต่ละชนิดมีประโยชน์ในการรักษาความดันโลหิตให้เป็นปกติ โพแทสเซียมช่วยปรับสมดุลโซเดียม แมกนีเซียมสามารถช่วยควบคุมความยืดหยุ่นของหลอดเลือดได้นะคะ นี่แหละค่ะจากที่กล่าวมานะคะ เมล็ดทานตะวันมีประโยชน์มากมายและมีสารอาหารมากมายเลยนะคะ ใครที่รับประทานเนื้อสัตว์ไม่เพียงพอหรือว่ามังสวิรัตินะคะ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีโปรตีนชั้นเยี่ยมเลยนะคะ จากที่กล่าวไว้แล้วก็วิตามิน อี ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ ช่วยบำรุงสายตาสำหรับ เช่นพนักงานออฟฟิศนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ หรือว่าสาวๆหนุ่มๆที่ใครจะพยายามควบคุมน้ำน้ำหนักนะคะ ก็มีเมล็ดทานตะวันไว้ เอาไว้แกะกินเวลานั่งดูทีวีหรือว่ากินเพลินๆนะคะ ก็ทำให้เราอารมณ์ดี ทำให้เราอิ่มนานแล้วก็ไม่หิวนะคะ ไฟเบอร์ในเมล็ดทานตะวันก็ช่วยให้เราขับถ่ายสะดวกนะคะ เมื่อขับถ่ายสะดวก ผิวพรรณก็สดชื่นเปล่งปลั่ง ถ้าใครชอบกินขนมขบเคี้ยวนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นเมล็ดทานตะวันได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ